ก่อสร้างรวมระบบไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับ
ขี้นกนางแอ่นทั้งนั้นนะครับตรงนี้
ก็ตั้งเครื่องอัลตราโซนิกนะครับชั้นละสองตัวนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะครับตึกนี้นะครับเป็นงานรีโนเวทนะครับสองคูหา นี่นะครับเพิ่งซื้อนะครับตึกเขาเสร็จยังไม่มีคนอยู่นะครับเพิ่งซื้อนกมันเข้ามาอยู่แล้วนะครับนี่ แต่เนื่องจากบ้านขาดความชื้นนะครับมันก็ รังก็ร่วงนะครับตรงนี้ นี่เดี๋ยวจะย้ายของเข้าตึกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวว่ากันนี่ครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะลุยกวาดกวาดขยะให้สะอาดนะครับแล้วก็ย้ายของจากจุดนี้ไปวางไว้แล้วเดี๋ยวขึ้นไล่ทำจากชั้นสามลงมานะครับชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวที่มีจะทำนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะเทตรงนี้มันเป็นชั้นลอยนะครับเดี๋ยวเทคานเพิ่มนะครับตั้งเสาเทคานเพิ่มให้เป็นเลี้ยงนกชั้นหนึ่งนะครับเลี้ยงนกชั้นสองนะครับแล้วก็ชั้นสามมีหอนกมีดาดฟ้าด้านบนนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นบ้านพักนะครับจะมีห้องนอนนะครับห้องครัวเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องควบคุมนะครับก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อเลยนะครับ อันนี้นะครับจะทำเป็นห้องนอนนะครับห้องพักตั้งเสาขึ้นนะครับแล้วก็ทำหลังคาคลุมห้องพักปูกระเบื้องนะครับทำฝ้าทาสีเรียบร้อยนะครับ
โอเคเลยนะครับห้องนอนนะครับก็คือเรานอนเฝ้าบ้านนกจุดนี้นะครับแล้วก็ เดินออกไปไม่ผ่านบ้านนกก็ออกห้องควบคุมไปนะครับเวลามาเก็บขี้นกมาเก็บรังนกเราก็นอนพักอยู่ที่นี่นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นห้องครัวนะครับตั้งคอยร้อนแล้วก็เป็นห้องครัวล้างซิงค์ล้างจานเรียบร้อยนะครับดูดคอยร้อนแล้วก็มีตัว พัดลมหมุนลูกหมุนนะครับอยู่ด้านบนหลังคาอีกที่นึงนะครับ
ส่วนด้านหลังนี่เดี๋ยวเราจะกั้นเป็นเมทัลชีตนะครับปิดหมดแล้วก็ตั้งเครื่องอัลตราโซนิกนะครับชั้นละสองตัวนะครับตั้งหนึ่งเครื่องสองเครื่องนะครับสามเครื่องสี่เครื่องนะครับชั้นหนึ่งตั้งในห้องควบคุมนะครับพ่นเข้าไปในตึกนะครับ
เดิมทีมันก็เป็นผนังทึบและเป็นระเบียงนะครับผมก็มาต่อระเบียงแล้วก็แผ่นเมทัลชีตนะครับทำผนังปิดทึบนะครับไม่ให้รบกวนเพื่อนบ้านนะครับด้านขวามือนะครับเป็นเครื่องพ่นหมอกอัลตราโซนิกยี่สิบหัวพ่นหนึ่งตัวนะครับต่อเข้ามาออกจากนี่นะครับแล้วก็ต่อเอาไปใช้ชั้นสองนะครับด้านซ้ายมือนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับด้านซ้ายมือหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับตั้งหัวพ่นแล้วก็เจาะเข้าไปในตึกนะครับนี่อย่างนี้นะครับ
ด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะปิดหมดปิดทึบนะครับก่ออิฐปิดทึบใส่ช่องลมนะครับแล้วก็เวลาเข้าบ้านนกเดี๋ยวเจาะเอ่อใส่ประตูเหล็กตรงนี้หนึ่งบานนะครับเดินเข้ามามีประตูเหล็กนะครับจะเข้าบ้านนกชั้นหนึ่งก็เปิดประตูออกไปด้านนั้นปิดทึบก่ออิฐใส่พัดลมแบบเดิมนะครับห้องน้ำพวกนี้ยังใช้ได้นะครับเราจะใช้ห้องน้ำนี้โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูชั้นอื่นกัน นี่ก็อยู่บริเวณภายในห้องควบคุมแล้วนะครับเราเข้าจากหน้าตึกเข้ามานะครับก็จะเป็นห้องควบคุมนะครับหนึ่งห้องนะครับคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับไว้เป็นตั้งอุปกรณ์ทำระบบนะครับอุปกรณ์ทำความชื้นนะครับอุปกรณ์พ่นหมอกนะครับปั๊มน้ำต่างๆนะครับระบบเสียงระบบกล้องวงจรปิดนะครับตู้ควบคุมเนี่ย
นะครับ เป็นตึกใหม่นะครับเพิ่งซื้อตึกเนี่ยที่นกนางแอ่นทั้งนั้นนะครับตรงนี้ ตรงไหนมืดนะครับเขาจะอยู่แต่ในนี้ความชื้นมันไม่มีนะครับมันก็ต้องหนี จะเป็นอย่างนี้นะครับชั้นลอยนะครับขั้นตอนก็เดี๋ยวผมจะทำชั้นลอยตรงนี้นะครับให้เป็นสองชั้นนะครับเดี๋ยวก็ใส่คานเพิ่มนะครับวิ่งคานนะครับวิ่งคานรัดคอเสาแล้วก็วางแผ่นพื้นนะครับเทพื้นแล้วก็เปิดช่องโล่งทางลงนะครับให้นกบินลงได้ทางนี้นะครับเนี่ยพวกนี้แถวนี้ดูเอานะครับมีนกไม่มีนกนะครับดูดูขี้นกซะก่อนนะครับ เนี่ยดูรังนะครับสดๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยรังนกนางแอ่นนะครับตัวนี้แต่มันแห้งรังสวยด้วยนะครับแต่มันทำกับปูนนะครับ โอเคนะครับมีทุกชั้นนะครับกองขี้นกอะอยู่ทั่วนะครับ อันนี้ขี้นกนางแอ่นทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยกองขี้นกนางแอ่นทั้งนั้น เดี๋ยวเราจะก่ออิฐปิดหมดเลยครับปิดด้านนี้ด้านนี้นะครับ ด้านข้างทั้งหมดแล้วก็ด้านหลัง วงเล็บที่เขียนว่าผนังสองเนี่ยตัวนี้ช่องลมสิบก้อน ผนังมันสามเมตรใช่ไหมสองแถว แถวละห้าก้อนสองแถว วางถังน้ำไอ้ชั้นสามใบบัวถังน้ำถังน้ำสีขาวสองร้อยลิตรไปตั้งที่ชั้นสามแล้วปล่อยธรรมชาติ
ข้างบนนั่นเหรอ
อ่าเดี๋ยวเราต่อปั๊มจากตรงนี้ขึ้นไปชั้นสอง ทีนี้ผนังปุ๊บ ชั้นหนึ่งเท่ากับหกแผง มาถึงติดไม้ติดไม้ทำระบบใช่ไหม อันต้าพ่นหมอกก็ดีแล้วก็มีมีไอ้ไฟเหมือนบ้านแกตรงที่ตึกสามชั้นนะ ลักไฟนั่นนะก๊อกกันน้ำกั้นผนังเมทัลชีททำเองได้ไหมพี่เต๋เจาะผนังระเบียงนี่แล้วก็เจาะประตูไอ้ทางแปรต้าทำเองใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวไล่เสร็จก็รู้แล้ว
มันก็มีแค่อันบนอันเดียวพี่
ก็ เจาะช่องสิบก้อนไอ้งานผนังเรากั้นโครงเองไง กั้นโครงเองก็ต้องทำเองนะ
ทำเอง
ครบแล้วพี่ตีมีแค่นี้แหละ
ครับผม
โอเคนะครับตอนนี้ยึดตึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป้าหมายที่รับมาวันนี้คือเอาของเข้าแล้วเคลียร์พื้นที่นะครับก็กำลังตั้งฐานปฏิบัติการนะครับตอนนี้เรียบร้อยตั้งฐานเรียบร้อยนะครับเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยน้ำอาบได้ไฟมีนะครับ นี้ชั้นลอยนะครับ ฐานที่พักนะครับอยู่ชั้นนี้ ชั้นลอยสามารถมองเห็นได้หมดนะครับ เห็นด้านล่างชัดเจน เออ คุ้มนี่นะ ลูกตะปู ตัวสิบสองบาท จากตัวละสิบห้า ใส่ล็อกละประมาณสี่ตัว โอเคครับอันนี้ก็เป็นการยิงไม้ ที่นี่นะครับเราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับก่อสร้างรวมระบบไม่เกินสี่สิบห้าวันนะครับส่วนตัวอาคารนะครับจะเป็นตึกสามชั้นแล้วก็ชั้นล่างนะครับจะเป็นชั้นลอยนะครับชั้นลอยชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยทะลุเข้าหากันนะครับตอนนี้คือผมก็เท พื้นเพิ่มนะครับให้เป็นทั้งหมดสามชั้นเลยนะครับชั้นหนึ่งเต็มนะครับแปดคูณสิบสองนะครับแล้วก็ชั้นสองชั้นสามนะครับตอนนี้เป็นตึกสามชั้นนะครับที่มีปรับปรุงเพิ่มเข้ามานะครับก็คือปรับปรุงโครงสร้างนะครับปรับปรุงตัวระบบนะครับมีติดตั้งระบบ
พยายามไม่ให้ รบกวนเพื่อนบ้านนะครับทำอะไรได้ก็ทำนะครับเปิดเสียงเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้นะครับระบบกลิ่นระบบต่างๆนะครับ การ maintenance ดูแลแล้วก็จัดการให้มันดีนะครับอย่าให้เพื่อนบ้านได้มีปัญหา น้ำรั่วน้ำซึมโอกาสที่จะรั่วจะซึมมันก็ยากนะครับไม่มีเลยนะครับจะมีจริงแต่ก็น้อยนะครับเตรียมการไว้หมด เดินทางกันต่อนะครับ